ธาตุหานเทานะฮะ แต่มาสักครู่ผมพิมพ์ผิดนะไม่ใช่วัดพระธาตุหานเทาเป็นวัดธาตุหานเทาเฉยๆ เดี๋ยวจะไปแก้ไขให้นะฮะต้องขอประทานอภัยด้วย โอ้โหนี่ฮะเจอคนท้องนะครับ อ่าขอขอขอนมให้คนท้องหน่อยครับคนนมให้คนท้องหน่อย นมครับ โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ แม่ ดูบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมภายในวัดธาตุหานเทานะฮะ โอ้คนนี่นั่งรอกันสุดลูกหูลูกตาเข้าไปข้างในเลยนะฮะ
น้ำข้างล่างเลยครับน้ำข้างล่าง
ยกสองน้ำด้วยอ้าวน้ำไม่ยกเออ
จับจับครับจับน้ำ
ฟังเลยคุณแม่จ๋าฟังนะปะทะอ่าประเคนของในสองมือนะจ๊ะ อ่าประเคนของยกสองมือคอยเลย
พยายามบอกให้นั่ง
อ้าวยกคอยเลยครับยกคอยเลยยกคอยเลยครับ
สูงถวายหลวงตาเด้อ
อ้าวยกคอยเลยหลายคนก็ไม่ยกกันนะก็ช้า
ยกยกของเกิน ครับยกของเกินเด้อยกของเกิน
ส่วนมากก็จะช้านะฮะตอนที่หลายคนเนี่ยมานั่งแล้วก็ไม่ยกนะ ไม่ยกท่านก็ต้องมานั่งรอว่าจะยกหรือเปล่าถ้าไม่ยกจริงท่านถึงจะเดินหนีท่านก็อยากจะให้ได้บุญกันนะนะแหมมานั่งรอกันหลายชั่วโมง แต่บางคนเนี่ยพอท่านมาถึงก็ไม่ยกบางคนก็ยกมือเดียวนะฮะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายมือนึงบ้างละนะฮะ โอ้โหนี่หนูน้อยนะฮะโอ้โหใส่หน้ากากอนามัยมารอกราบหลวงตาด้วย
สูงนะครับเด้อ
อ่ายกเลยครับ
หลวงตาจะได้บ่ต้องก้มหลาย
ยกสูงๆนะฮะกระเป๋าไว้ข้างหลังเลยเนอะ
ยกรอเลยนะครับยกรอเลยนะครับ
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำยกน้ำประเคนยกน้ำประเคน ยกน้ำประเคนเลยครับ อ่ายกประเคนเลยครับยกประเคนยกประเคนเลยยกประเคนเลย
ครับยกรอถวายครับ
อ่ายกด้วยยกด้วยลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวมีผู้เขา
อ่ายกรอเลยครับแม่นั่นแหละ
มา
อ่าอนุโมทนาบุญทุกท่านนะฮะอ่ะนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์เพจทั่วไทยนิวนะท่านผู้ชม โอ้โหนี่คุณแม่นี่นำนมมานะนำยามาถวายด้วยโอ้โห อ่ายกสองมือเลยครับยกสองมือเลยวางโทรศัพท์ก่อนจ้าช้าคนอื่นเขานั่นน่ะ นะฮะอ้าวพนมมือคอยเลยฮะยกน้ำประเคนยกสองมืออ่าคุณแม่จ๋ายกนมเลยจ้า
น้ำมาวางไว้นะคะน้ำมาวางไว้น้องๆมาขึ้นแข่งค่ะน้องๆมาขึ้นแข่งนะคะ เอาของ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 ยกของขึ้นน้ำ
ยกนมด้วยนมด้วยอ่ายกนมด้วยประเคนนมด้วยลูก
ยกไว้รอเลยนะ
อ่านี่พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะฮะก็เอามา นมัสการให้กับหลวงพ่อนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ถ่ายรูปนะครับไม่ถ่ายรูปนะครับ ยี่สิบห้าพรรษายี่สิบห้าพรรษาครับ
เอาน้ำเทินกันไว้เสื้อแดงเสื้อแดงเทินเทินน้ำไว้
เดี๋ยวต้องเตรียมปูอาสนะนะฮะให้ท่าน
เวลากราบจะจับเท้า
เจ้าวาดนะฮะแล้วก็ปูอาสนะ
นะคะเวลากราบจะจับเท้าท่านท่านเดินสะดุดนะคะ
เตรียมให้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยนมัสการท่านเจ้าวาดนะฮะ
เวลากราบ ไม่จับเท้านะคะแค่ก้มหัวไหว้ก่อนก็ได้นะคะ
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะ มานี่เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ ภายในวัด ธาตุหานเทานะฮะ
น้ำวางให้ค่ะน้ำวาง
และภายในวัดนี่โอ้โหมีพระองค์ใหญ่นี่สวยสดงดงามนะฮะเป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธามากใครผ่านมาทางนี้ก็มากราบไหว้ขอพรกันได้นะฮะ นี่เด็กเล็กเด็กน้อยนำนมขนมน้ำนะ
เอาเทินไว้เทินเอาของเทินกันไว้เออ
พวงมลุงพวงมาลัยแหมมีครบจริงๆนะฮะ
นี่จะคนถวายจะคน เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาใกล้แล้ว
นี่ฮะโอ้โหแล้วนี่นำน้ำผึ้งมาถวายด้วยนะฮะมะม่วงก็มีน้ำก็มี
เว้นเว้นระยะห่างจังหน่อยนะครับ
อ้าวจับให้หมดเลยครับจับให้หมดเลยอ้าวจับอีกข้างนึงจับอ่า
จับแท่นกันจับแท่นกันได้
นั่นแหละครับ
เว้นระยะห่างสักหน่อยนะครับถ่ายภาพนะครับนะ ยกของขึ้นครับยกของขึ้นเด้อ
พี่วิหิ้วด้วยพี่วิ
สูงครับสูงสูง
ฝากหิ้วหน่อยครับลูกพี่
คำมัวงอคำมัวองศาบ่เหยียบบ่เคาะ
อ้าวนี่ฮะ อ่านี่ก็นะฮะท่านก็กำลังจะเดินเข้าภายในศาลานะครับที่
คนละครับคนละคนละ มาใกล้แล้วเอออย่าเฝ้ากราบเด้ออย่าเฝ้ากราบเด้อยกของขึ้นลูกยกของขึ้นแล้วยกหน้าประเทศ
อยู่ด้านหลังของวัดพระธาตุอ่าวัดธาตุหานเทานะฮะ โดยมีพระเดชพระคุณสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามชมนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์เพจทั่วไทยนิวนะฮะ สิบหนึ่งนาฬิกาสิบ ห้าสิบเก้านาทีนะฮะอ่าขณะนี้เนี่ยเหลืออีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ หลวงตาบุญชื่นก็จะเดินธุดงค์นะครับถึง วัดพระธาตุ หานเทานะฮะตำบลนาขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งเดี๋ยวจะนิมนต์ท่านนะครับพัก ฉันน้ำนะครับที่บริเวณวัดพระธาตุหานเทาแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ คณะลูกศิษย์เนี่ยนะฮะที่ติดตามเนี่ยได้พักทานข้าวกันด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้อัปเดตข้อมูลให้หลายท่านหลายคนเนี่ยได้รับรู้นะฮะ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยเนื่องจากว่าไปช่วยกันยกน้ำนะฮะ มา เนื่องจากว่าคนเนี่ยเยอะมากแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยอาสาสมัครนะก็ทำงานกันเหนื่อยจริงๆนะฮะก็ไปช่วยยกน้ำอยู่นะครับ
เสร็จแล้วลุกเลยค่ะเสร็จแล้ว อากาศร้อนนะคะ น้ำจะเอาไปเป็นน้ำมนต์น้ำมงคลอยู่ไปในฝัก
แล้วก็นำน้ำไปลงตามจุดต่างๆนะฮะ
แล้วก็วางไว้จะมีน้องๆมาช่วยเก็บนะคะด้านหลังนะคะ
อ่ะเหลือระยะทางนะฮะอีก ประมาณ
เสร็จแล้วลุกได้เลยค่ะเก็บของกลับบ้านเลยนะคะอากาศมันร้อนนะ
น่าจะประมาณเก้าร้อยเมตรกว่าๆนะฮะ แหมแล้วอากาศเนี่ยร้อนนะฮะตอนนี้นี่ร้อนมากนะครับ
อยากเป็นน้ำมนต์น้ำมงคลก็ แกะมาดีๆนะคะแล้วก็วางไว้น้องๆด้านหลังมาช่วยยกค่ะ
กิโลหนึ่งหมด
ไม่ถึงกิโลแล้ว
ออกนอกร่มหน่อยครับ
นี่ฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะฮะ และนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะฮะนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาของหลวงตาบุญชื่นกันอย่างฟรีๆนะฮะ ดูฟรีไม่มีโฆษณานะฮะต้องดูทั่วไทยนิว
ครับพี่พี่ให้คน
ขณะนี้เนี่ยเราอยู่กันเขตตำบลนาขามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ เส้นถนนหนอง
ให้คุณตาเลยนะ
อ่าโนนสัง ถนนอ่าอุดร อะไรนะโนนสังอุดรแม่ ยกน้ำถวายด้วยลูกอ่า อ่าแก้ไขนะฮะเป็นเส้นโนนสังหนองบัวลำพูนะฮะ ขณะนี้เนี่ยก็มุ่งหน้าสู่อำเภอ โนนสังนะฮะ หน้ากากอนามัยก็ไม่ปิด เออปิดก่อนให้มาทีหลังแม่ แหมมาถึงแล้วก็ปิด ต้องปิดก่อนสิ
บางคน
มีเอาไว้ใต้คางหน้ากากอนามัย
บางคนตอนแรกปิดไว้แล้วหลวงตาไปถึงเปิดออก
เปิดออกอีก เปิดให้หลวงตาเห็นนะ แหมแต่ละคนเนี่ยลืม
หลวงตาก็หยุดเบรกเลยนะครับเบรกเลย
นี่ฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ
ยกนมเลยครับยกนมครับ
เอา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 แช่ให้หลวงปู่บอกว่าแช่ใส่กระติกสีชมพู ท่านฉันได้ใส่กระติกสีชมพูนะบอกนะ
เสร็จแล้วลุกขึ้นเลยค่ะถ้าเสร็จแล้วลุกขึ้นเลยนะคะ เอาน้ำเพื่อค่ะน้ำวางไว้น้องๆมาถึงด้านหลังนะคะใครจะเอาเป็นน้ำมนต์เนาะน้ำมนต์นะคะ
ไหนพี่บังอยู่ตรงไหนมา
นะคะ
ใกล้ยังเนี่ย
ใช่แล้ว แล้วเหลืออีกประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะจะถึงทางเข้าวัดพระธาตุหาญเทานะฮะ อ่ะเดี๋ยวก็จะนิมนต์ท่านพัก ฉันน้ำนะฮะที่วัดพระธาตุหานเทาแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตท่านให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับหน่วยกู้ภัยนะฮะที่ติดตามมา ได้พักทานข้าวเที่ยงกันที่นี่นะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะฮะ อยู่กันบริเวณถนนหนองบัวลำพูโนนสังนะฮะ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นเทนเป็นทางสองเลนนะ แต่ว่าประชาชนเนี่ยก็นั่งรอกันตลอดแถวเลยนะฮะ
มาให้เด็กเลยพี่นะมาให้เด็กได้ไปดื่มกินที่บ้านเลยนะครับ พี่น้องเราชาวบ้าน เรานะครับที่มารอตาหน้าเยอะมากครับ
น้ำวางไว้เลยค่ะน้ำวางไว้เลย
ข้างหน้าก็จะมีเจ้าหน้าที่นะฮะจิตอาสาแล้วก็หน่วยกู้ภัยเนี่ยเดินแจกหน้ากากอนามัยเหมือนเดิม หลายคนเนี่ยลืมตลอดนะ ก็ไม่รู้จะลืมอะไรกันนักหนาหน้ากากอนามัยคนอื่นเขาใส่กันตัวเองก็ไม่ใส่ แม่เป็นภาระกับสังคมมีจริงๆนะฮะมีเยอะจริงๆมีทุกวันจริง
เด็กได้ไปดื่มนะครับ
ๆอ่าวันนี้ก็น่าจะไม่เยอะแล้วนะเมื่อวานนี้ก็ประมาณสิบกว่ากล่องนะครับ
ให้เด็กเลยเด้อครับนมให้เด็กเลยนะครับ
สิบกว่ากล่องต้นๆ
ไม่มีครับไม่มี ตาไม่ได้ใส่แมสแล้วคุณตาใส่แมสได้ไปรอข้างหน้าเด้อ
จะกาดเป็นน้ำมนต์ก็เชิญเลยนะคะถ้าจะกาดเป็นน้ำมนต์ก็กาดไป
สาธุครับสาธุ
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามชมนะ
เลยนะคะ แล้วก็วางไว้นะลูกกลับบ้านได้ค่ะ เดี๋ยวจะมีน้องๆด้านหลัง
สวัสดีวันจันทร์นะฮะวันทำงานวันแรก
ข้ามมา
นะเรียกว่าเป็นวันจันทร์แห่งชาติแล้วกันนะฮะสิบสองนาฬิกาห้านาทีนะฮะขณะนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยงแล้วฮะหลายคนนี่คนทำงานก็ คงจะหาอะไรทานกันแล้วมั้งตอนนี้เนาะ
ให้เรียบร้อยนะครับ
แต่ว่าหลวงตาบุญชื่นก็ยังเดินธุดงค์ต่อไปคณะลูกศิษย์ลูกหาก็ยังเดินตามนะฮะ แต่ยังไม่ได้กินอะไรกัน
เป็นน้ำมนต์ก็แจกไปเลยค่ะกินได้เลยนะคะ
สาธุพี่เอานมให้เด็กเลยเนาะ
อ่าวางไว้เลยจ้ะเผื่อกลับบ้านได้ค่ะ
มีสองแพ็คเอาให้คนละแพ็คนะครับนะ
น้ำวางไว้เลยใครจะเป็นน้ำมนต์
ครับคุณตา
อ่าและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง
ก็
Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะท่านผู้ชมฮะ
พักก็ได้ ตั้งใจคนละพักแล้วก็แจกสักขวดสองขวดแล้วแต่
อ่า
โทรศัพท์ออกข้างหน้าเจ้าของ
ยกสูงๆเลยครับยกสูงๆเลย ยกสูงๆเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวมีรถมาเก็บนะครับ อ่าสาธุสาธุ อ่าเดี๋ยวมีคนมาเก็บนะครับแม่นะ รอแป๊บหนึ่งนะ อ่าอีกประมาณนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะจะถึงทางเข้าวัดนะฮะ แล้วก็ต้องเดินเข้าไปอีกข้างในเรามีคนเนี่ยมานั่งรอกันตลอดแถวเลยเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปอีกประมาณหกร้อยเมตรนี่นั่งรอกันตลอดเลยนะฮะ โอ้โหเด็กน้อยชอบใจใหญ่เลยหลวงตาเคาะให้พรขำใหญ่เลย อ่านี่ฮะ เดี๋ยวดูมุมกล้องนี้กันหน่อยนะฮะนี่มุมนี้น่าจะสวยกว่า มาแล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ มาพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำพูนี่ทุกตำบลจริงๆนะฮะ โอ้โหศรัทธากันแรงกล้านะฮะนั่งรอกันแน่นขนาดเลยนะฮะนี่ สวมหน้ากากอนามัยกันเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหเด็กเล็กเด็กน้อย นะครับนี่เป็นแบบอย่างที่ดี ไม่เป็นภาระใครนะฮะมีหน้ากากอนามัยอย่างดี นี่ขณะนี้เนี่ยก็กำลังจะเดินเข้าซุ้มประตูวัด ธาตุหานเทานะฮะ แต่มาสักครู่ผมพิมพ์ผิดนะไม่ใช่วัดพระธาตุหานเทาเป็นวัดธาตุหานเทาเฉยๆ เดี๋ยวจะไปแก้ไขให้นะฮะต้องขอประทานอภัยด้วย โอ้โหนี่ฮะเจอคนท้องนะครับ อ่าขอขอขอนมให้คนท้องหน่อยครับคนนมให้คนท้องหน่อย นมครับ โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ แม่ ดูบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมภายในวัดธาตุหานเทานะฮะ โอ้โหคนนี่นั่งรอกันสุดลูกหูลูกตาเข้าไปข้างในเลยนะฮะ
น้ำข้างล่างเลยครับน้ำข้างล่าง
ยกสองน้ำด้วยอ้าวน้ำไม่ยกเออ
จับจับครับจับน้ำ
ฟังเลยคุณแม่จ๋าฟังนะปะทะอ่าประเคนของในสองมือนะจ๊ะ อ่าประเคนของยกสองมือคอยเลย
พยายามบอกให้นั่ง
อ้าวยกคอยเลยครับยกคอยเลยยกคอยเลยครับ
สูงถวายหลวงตาเด้อ
อ้าวยกคอยเลยหลายคนก็ไม่ยกกันนะก็ช้า
ยกยกของเกิน ครับยกของเกินเด้อยกของเกินเด้อ
ส่วนมากก็จะช้านะฮะตอนที่หลายคนเนี่ยมานั่งแล้วก็ไม่ยกนะ ไม่ยกท่านก็ต้องมานั่งรอว่าจะยกหรือเปล่าถ้าไม่ยกจริงท่านถึงจะเดินหนี ท่านก็อยากจะให้ได้บุญกันนะนะแหมมานั่งรอกันหลายชั่วโมง แต่บางคนเนี่ยพอท่านมาถึงก็ไม่ยกบางคนก็ยกมือเดียวนะฮะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายมือนึงบ้างละนะฮะ โอ้โหนี่หนูน้อยนะฮะโอ้โหใส่หน้ากากอนามัยมารอกราบหลวงตาด้วย
สูงนะครับเด้อ
อ่ายกเลยครับ
หลวงตาจะได้บ่ต้องก้มหลาย
ยกสูงๆนะฮะกระเป๋าไว้ข้างหลังเลยเนอะ
น้ำนะคะถ้าหลวงตาเคาะแล้ว
ยกรอเลยนะครับยกรอเลยนะครับ
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำยกน้ำประเคนยกน้ำประเคน ยกน้ำประเคนเลยครับ อ่ายกประเคนเลยครับยกประเคนยกประเคนเลยยกประเคนเลย
ครับยกรอถวายครับ
อ่ายกด้วยยกด้วยลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวมีผู้เขา
อ่ายกรอเลยครับแม่นั่นแหละ
มา
อ่าอนุโมทนาบุญทุกท่านนะฮะอ่ะนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์เพจทั่วไทยนิวนะท่านผู้ชม โอ้โหนี่คุณแม่นี่นำนมมานะนำยามาถวายด้วยโอ้โห อ่ายกสองมือเลยครับยกสองมือเลย วางโทรศัพท์ก่อนจ้าช้าคนอื่นเขานั่นน่ะ นะฮะอ้าวพนมมือคอยเลยฮะยกน้ำประเคนยกสองมืออ่าคุณแม่จ๋ายกนมเลยจ้า
น้ำมาวางไว้นะคะน้ำมาวางไว้น้องๆมาช่วยแข่งค่ะน้องๆมาช่วยแข่งนะคะ
เอาของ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 ยกของขึ้นน้ำ
ยกนมด้วยนมด้วยอ่ายกนมด้วยประเคนนมด้วยลูก
ยกไว้รอเลยนะ
อ่านี่พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะฮะก็เอามา นมัสการให้กับหลวงพ่อนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ถ่ายรูปนะครับไม่ถ่ายรูปนะครับ ยี่สิบห้าพรรษายี่สิบห้าพรรษาครับ
เอาน้ำเทินกันไว้
เดี๋ยวต้องเตรียมปูอาสนะนะฮะให้ท่าน เจ้าวาดนะฮะแล้วก็ปูอาสนะ เตรียมให้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยนมัสการท่านเจ้าวาดนะฮะ
ไม่จับเท้านะคะแค่ก้มหัวไหว้ก่อนก็ได้นะคะ
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะ แม่นี่เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ ภายในวัด ธาตุหานเทานะฮะ และภายในวัดนี่โอ้โหมีพระองค์ใหญ่นี่สวยสดงดงามนะฮะเป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธามากใครผ่านมาทางนี้ก็มากราบไหว้ขอพรกันได้นะฮะ นี่เด็กเล็กเด็กน้อยนำนมขนมน้ำนะ
เอาเทิร์นไว้เอาของเทิร์นกันไว้
พวงมลุงพวงมาลัยแหมมีครบจริงๆนะฮะ
นี่จะคนถวายจะคน เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาไกลแล้ว
นี่ฮะโอ้โหแล้วนี่นำน้ำผึ้งมาถวายด้วยนะฮะมะม่วงก็มีน้ำก็มี
เว้นเว้นระยะห่างจังหน่อยนะครับ
อ้าวจับให้หมดเลยครับจับให้หมดเลยอ้าวจับอีกข้างนึงจับอ่า
จับแท่นกันจับแท่นกันได้
นั่นแหละครับ
เว้นระยะห่างสักหน่อยนะครับถ่ายภาพนะครับนะ ยกของขึ้นครับยกของขึ้นเด้อ
พี่วิหิ้วด้วยพี่วิ
สูงครับสูงสูง
ฝากหิ้วหน่อยครับพวกพี่
เอาหมวกออกครับหมวกองศาบ่เหยียบบ่เคาะ
อ้าวนี่ฮะ อ่านี่ก็นะฮะท่านก็กำลังจะเดินเข้าภายในศาลานะครับที่
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วอย่ามาใกล้แล้วเอออย่าเฝ้ากราบเด้ออย่าเฝ้ากราบเด้อยกของขึ้นลูกยกของขึ้นแล้วยกหน้าประเทศ
อยู่ด้านหลังของวัดพระธาตุอ่าวัดธาตุหานเทานะฮะ โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดเนี่ย เดินตามไปด้วยอ่ะผมคงจะต้องหยุด เฟซบุ๊กไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ
ญาติโยมไม่ต้องตามเข้าไปนะคะญาติโยมทอดเสร็จแล้วนั่งรออยู่ข้างนอกนะคะ
ดีทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะ อ่านี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์เพจทั่วไทยนิวนะท่านผู้ชมฮะ หลายคนหลายท่านก็ สอบถามเส้นทางนะฮะก็เราจะใช้เส้นทาง มุ่งหน้าสู่อำเภอโนนสังนะฮะมุ่งหน้าสู่เขื่อนอุบลรัตน์นะฮะ อ่าแล้วนี่ภายในวัดนี่ <laughs> ตอนนี้เป็นผึ้งแตกรังเลยนะฮะกระจายกันทั่วไปหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมคงต้องหยุด เฟซบุ๊กไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ปิดภาพบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถของวัดธาตุหานเทานะฮะและนี่คือทั่วไทยนิวฮะนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาของหลวงตาบุญชื่นนะครับ แหมต้องบอกว่าพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำพูนี่ศรัทธาแรงจริงๆนะฮะอ่ะขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์เพจทั่วไทยนิวนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ